สเปคคอม Intel Gen สิบสอง งบ สามหมื่น เล่นเกม สอง เค ลื่นทุกเกม สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชม JIB Channel ทุกๆคนครับ วันนี้นะฮะเรามาอยู่กับคอมเซ็ต JIB หนึ่งสองศูนย์เก้า ครับ เป็นหนึ่งคอมเซ็ตรุ่นยอดนิยมเลยก็ว่าได้ เพราะว่าคอมเซ็ตนี้ครับ ได้ ซี พี ยู เป็น Intel Gen สิบสอง ลองล่าสุดนะฮะ เพราะล่าสุดมันเป็น Gen สิบสาม แล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าใครจะซื้อคอมเซ็ต JIB ยุคนี้นะครับ คุณสามารถ adapt ปรับเปลี่ยนสเปคได้ อยากจะเปลี่ยน heat sink อยากจะติดชุดน้ำ อยากจะปรับการ์ดจอ อยากจะเปลี่ยน RAM อยากจะเพิ่ม ซี พี ยู คุณก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับ ทุกอย่างได้ตามใจคุณ ส่วนราคาก็ add on เพิ่มขึ้นไปตามของที่คุณเพิ่มนั่นเองนะครับสำหรับคอมนะครับในสเปควันนี้เนี่ยนะฮะ ซี พี ยู ที่เราใช้ครับคือตัวยอดนิยมเลย Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ ครับ ส่วนเมนบอร์ดครับ ตัวนี้เป็น ASUS Prime H หกหนึ่งศูนย์ M K D สี่ นะครับ พระเอกของเราครับการ์ดจอ GALAX GeForce RTX สามศูนย์หกศูนย์ One Click โอ ซี ส่วน RAM ครับ ตัวนี้เป็น Corsair Vengeance Pro สิบหก กิกะไบต์ bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ ดี ดี อาร์ สี่ ครับ เอส เอส ดี ตัวนี้ ห้าร้อย กิกะไบต์ ใส่ไปจุๆเป็น WD Blue SN ห้าเจ็ดศูนย์ ครับ Power Supply Silverstone หกร้อย วัตต์ แปดสิบ plus ตัวนี้รุ่นยอดนิยมอีกเช่นกันครับ และสุดท้ายครับ รูปร่างหน้าตาความหล่อเหลากับเคส Aerocool Charge อาร์ จี บี ตัวนี้ให้พัดลมแบบ เอ อาร์ จี บี มาถึง สี่ ตัวเป็นอีกหนึ่งเคสราคาคุ้มๆ กับสเปค JIB หนึ่งสองศูนย์เก้า ราคา สามหมื่นห้าร้อย บาท ประสิทธิภาพเป็นยังไงเล่นเกมแรงแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่เกมแรกครับ กับเกม Call of Duty ดี เอ็ม ซี นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมฟรี ภาพสวยกินสเปคเยอะนะครับ เกมนี้ผมปรับกราฟิกไปที่ สอง เค นะครับ และคุณภาพกราฟิกปรับไปแบบ Extreme เลย ภาพสวยคมและเล่นลื่นไหมดูกันเอาครับ นี่ตอนนี้ frame rate ครับ ช่วงเก็บของนี่ก็ frame rate เจ็ดสิบ กว่า ช่วงเดินหน้าประมาณ หกสิบ ซึ่ง frame rate รวมๆจะอยู่ในช่วงประมาณ ห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ขึ้นอยู่กับฉากขึ้นอยู่กับช่วงด้วย และในส่วนของ ซี พี ยู ครับทำงานอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์และอุณหภูมิครับ อันนี้ใช้ sink เดิมนะ อุณหภูมิจะอยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ และ แรม ครับ ตัวเครื่องให้ แรม สิบหก ตัวเกมกินไป สิบสาม กิกะไบต์ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าใครจะเล่นไปและ stream ไปเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับ อาจจะกระตุกหรือ frame rate drop ได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ ถ้าเล่นชิลๆเล่นเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ stream อะไรมากมาย แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว แต่ frame rate ก็อาจจะไม่ได้สูงมาก ถ้าใครใช้งานร่วมกับหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ อาจจะต้องปรับลดกราฟิกเป็น Full เอช ดี จะสามารถตอบสนองกับ frame rate ทำให้หน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เนี่ยใช้งานได้เต็มที่มากกว่านี้แน่นอนนะครับ แต่โดยรวม Call of Duty นี่เล่น สอง เค ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถัดมาครับอีกหนึ่งเกมยอดนิยมสำหรับวัยรุ่นสมัยนี้นะครับคือ ไฟว์ เอ็ม จี ที เอ นั่นเองนะฮะเกมนี้ปรับความละเอียดไป สอง เค เช่นเคยครับและทุกอย่างปรับสุดหมดเลยนะครับซึ่งเกมนี้ครับขับรถเล่นกินลมชมเมืองไปเรื่อยๆนะครับ frame rate ที่ทำได้ หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆ ซึ่งเกมนี้บอกเลยว่าเป็นเกมที่ออกมานานแล้วก็อาจจะไม่ได้กินสเปคอะไรมากมาย แต่ถึงอย่างไรก็ตามนี่ยังเล่นลื่นได้อยู่นะ ปรับ สอง เค frame rate ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะครับ แล้วก็ ซี พี ยู ใช้งานในช่วงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุณหภูมิ ซี พี ยู ก็ประมาณ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสกับ sink เดิมนะครับ ก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมาย แต่ถ้าอยากเย็นกว่านี้ได้ไหมได้ครับ ติดตั้ง sink ใหม่หรือว่าใส่ชุดน้ำไปเลยรับรองเย็นเจี๊ยบแน่นอนนะฮะ ซึ่งใครใช้งานร่วมกับหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์คุณสามารถใช้งานได้เต็มที่แน่นอนนะครับ รวมไปถึงเล่นไปพร้อม stream ไปได้แน่นอน JIB หนึ่งสองศูนย์เก้า บอกเลยว่าถูกใจวัยรุ่น ไฟว์ เอ็ม แน่นอนครับ มาตอนครับที่เกมแบบ Triple A ภาพสวยอย่าง Marvel Spider-Man Remaster นะครับ ภาคใหม่ล่าสุดเลยสำหรับเกมนี้ เป็นเกมที่แบบภาพโคตรสวย เกมนี้นะครับก็อาจจะล็อก frame rate ไว้นิดนึงนะครับ เพื่อภาพที่ลื่นไหล เพราะว่ายังไง frame rate เนี่ยมันก็ไม่เกิน หนึ่งร้อย เฟรมอยู่แล้วนะครับ ล็อก หกสิบ ดูง่ายๆสบายตา โดยเกมนี้ครับ ซี พี ยู ใช้ไปเยอะมากเลยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นะครับ ส่วน RAM นะครับใช้ไป สิบสอง กิกะไบต์ และการ์ดจอก็ทำงานอยู่ในช่วงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เย็นๆ ชิลๆ ห้าสิบหกสิบ องศาเท่านั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่กินสเปคหนักแล้วก็ต้องการใช้ Ray Tracing นะครับเพื่อให้ภาพมีความสวยงามสมจริงมากขึ้น เกมอื่นๆที่เน้นภาพสวยงานดีเล่นได้ทุกเกมบนโลกใบนี้แน่นอนนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับประสิทธิภาพความแรงของคอมเซ็ต JIB หนึ่งสองศูนย์เก้า ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเซตราคาคุ้มๆครับที่สามารถรองรับการเล่นเกมได้ทุกเกมบนโลกใบนี้แน่นอนนะครับส่วนเรื่องความละเอียดครับถ้าอยากจะได้ความละเอียดสูงๆ สอง เค ก็อาจจะต้องยอมรับเรื่อง frame rate ที่ drop ลงมานิดนึงแต่ถ้าเกิดคุณเล่นเป็น Full เอช ดี ครับคุณก็สามารถเล่นแบบ High Refresh Rate กับหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ขึ้นไปได้แบบสบายๆแน่นอนนะครับและสำหรับใครที่เป็นสายทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นกราฟิกตัดต่อวิดีโอ Photoshop Illustrator หรือว่า Word Excel PowerPoint ดูหนัง โฟร์ เค ใช้งานต่างๆ บอกเลยว่าครอบคลุมแน่นอนนะครับ แต่มีวงเล็บเล็กน้อยนะครับ งานตัดต่อวิดีโอหรือว่างาน ทรี ดี Render หนักๆเนี่ยแรมไม่พอ การจะเพิ่มแรมคุณต้องถอดแรมของเดิมออกก่อน ถึงจะสามารถใส่แรมใหม่เข้าไปได้นะครับ แต่เรื่องความคุ้มค่าคุ้มราคาเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มมาก เพราะว่าราคาปกติของคอมเซ็ตนี้นะครับอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ JIB ขายเพียงแค่ สามหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รวมถึงของแถมครับมีให้แน่นอน แล้วก็ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบ เดือนอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับใครอยากได้คอมเซ็ตในราคางบประมาณ สามหมื่น บาทต้นๆ เจ้าคอมเซ็ต JIB หนึ่งสองศูนย์เก้า เซตนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับ ส่วนเรื่องการรับประกันนะครับ คุณซื้อไปแล้วเนี่ยภายใน สามสิบ วันมีอะไรเสียมีอะไรมีปัญหายกมาเปลี่ยนได้ทันที คุณรับคอมเครื่องใหม่กลับบ้านไปเลยครับ และ JIB นะครับมีสาขาให้บริการทั่วประเทศครอบคลุม เจ็ดสิบ จังหวัดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สาขาทั่วไทยแน่นอนนะครับ เรียกได้ว่าสะดวกง่ายแล้วก็ประกันดีมากๆแน่นอนที่นี่ที่เดียวที่ JIB นะครับและวันนี้เองก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม สนใจคอมเซ็ตครับไปสั่งซื้อกันได้ผ่านทางเว็บไซต์ เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม Subscribe Like Share JIB Channel ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ